ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผม คือวันนี้ผมจะมาแก้ความเป็น murderer นะครับผมว่าผมจะมาแก้นะ เพราะว่าผมเลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะ ตอนนี้ เมื่อกี้ผมเลเวลสิบหกนะ ผมได้ฟาร์มไปถึงเลเวลยี่สิบเอ็ด เนาะ ซึ่งผมจะมีความสุขมากเลยนะ เกมนี้ที่ผมได้เล่นนี้ โอเค เรามาเดินมาดูกันเลยว่าเราจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็น โชคมันไม่ดีอยู่ละ นั่นไง ผมว่าแล้ว โชคไม่ดีอยู่แล้ว บอกผิดขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีโชคที่ไม่ดีนะ ผมไม่รู้ว่าโชคดีหรือว่าโชคไม่ดี ไอ้คนนั้นออกเกมไปแล้วนะครับสงสัยเขาเห็นการกระทำของคนอื่น เนาะ รีบครับ เราต้องรีบปิดครับ เราต้อง ไม่ต้องสืบ เราอยากสืบนะ อย่าสืบนะเจอดัมมี่ ผมเจอดัมมี่ เฮ้ย ผมเจอใครอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ใครเนี่ย ไม่ใช่ดัมมี่นะชุดมันคล้ายๆกันเฉยๆนี่ โอ้จะบอกข้อมูลต่อตัวนี้แล้วกันนะ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่โหดที่สุดนะครับ เฮ้ยเขาน่าจะเป็นใครเนี่ยโห น่าจะฆ่าผมแน่เลยครั้งนี้ ซึ่งเขากวนตีนนะ กวนตีนไหมกวนตีนมากครับ มันมีเพลงด้วย ผมว่าหน้าเขาน่าจะเป็น ลงลงท่อลงท่อ ข้อกิ๊ก เห็นดูป่าวว่าเฮ้ยมันเห็นมันเห็นด้วยเห็นด้วย เห็นด้วยมันเห็นด้วย เห็นด้วย มันเห็นด้วย เอ้า อะไรอ่ะ เอ้า อ๋อ นี่มันขุนกุญแจ ผมมองมันถือมีด มันถือกุญแจครับ มันผมมองมันถือมีดว่ะ เฮ้ยทำไมมีดมันเหมือนกุญแจจังเลยทำไมกุญแจเหมือนมีดจังเลยอ๋อไอ้นี่เป็นนึกว่าไอ้นั่นเป็นครับ ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ นึกว่ามันถือมีด มันถือกุญแจสีแดง โอ้ no ข้าจับผิดฆาตกร จับตามองไอ้ตัวนี้เอาไว้นะครับ ผมจะเรียกว่าดัมมี่สองนะครับ ดัมมี่ทูนั่นแหละ จำชื่อมันเอาไว้นะครับ เพราะว่าผมเจอมันภาคแรก ส่วนภาคนี้มันแตกต่างกันไปด้วย เฮ้ยมัน warp ว่ะ เฮ้ยผู้ชมมัน warp warp ได้มันผี เรามีผีมาเล่นด้วย ดูมาดูก่อนว่ามันจะโกงไหมให้มันโกงแสดงว่าผีมันน่าจะมามาเล่นแน่เลย รู้จักก็รู้จักคำนี้หรือเปล่าหกหกหกอ่ะ แปลว่าปีศาจนั่นแหละ โอ้โห ผมจะไม่ไว้ใจไอ้นั่นนะไอ้ตัวดำๆเพราะว่ามันอาจจะเป็นผู้เล่นปีศาจก็ได้นะ ต้องแอบไว้ก่อนนะที่แอบเนียนที่สุดคือเอ้า ใครเป็น ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้เลย ขอกินก่อน เออมาดูรอบสุดท้ายว่าใครเป็น แต่ผมก็ช้าอยู่นะขอโทษนะ โอเค เฮ้ยไอ้นี่เป็นว่ะเฮ้ยมึงใช้ปืน machine gun เอ้ย ใช้ machine gun ปืนโอ้โห machine gun minigun โอ้ย คือ minigun หรือว่า machine gun ไม่รู้ มา มาดูกันเลยนะครับว่ามันมีหลายปืนไหม อืมจะได้ปืนแบบโห ได้ปืนโหดๆต้องใช้หนึ่งพันด้วยไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับ เออผมซื้ออันเนี้ย มันจะได้ของดีไหม เฮ้ยมันก็ได้มีดสวยๆนะเว้ยเฮ้ยถูกถูก สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวผมต้องได้ได้เลยครับ เอาว่ะผมได้เป็น sheriff เฮ้ยเมื่อกี้ผมพูดเกือบพูดว่า innocent ละแต่ว่าโชคมันไม่ดีอยู่แล้ว แต่แต่ว่าโชคดีเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาบ้าบ้า ใครเป็น เพราะผมปิดปกปิดข้อมูลล่ะ กดปุ่ม เอ้ยกดปุ่ม เหมือนว่ามันจะแปลกๆนะคนนั้นนะขอตามติดก่อน เฮ้ย เฮ้ย ตามติดติดแล้วเนี่ย ไม่เฮ้ยเฮ้ยเกือบจะยิงเธอนะมันจะยิงเธอนะเว้ย มันเธออาจจะเป็นก็ได้นะ รอยิงเธอก่อนเอ้าไม่ใช่เธอครับ ไม่ใช่เธอ โอเคแล้วก็รอดไปครับไอ้วุ้เชี่ยเนี้ย อีนี่อีกละ ผมรำคาญหน้ามันมากเลยครับรู้สึกหน้ามันกวนตีนอะ ไหนคนไหน โอ้เอ้า โอ้ my god ฆาตกรออกเกม เฮ้ยเดี๋ยวผมรำคาญในนี้มากหน้าไต โอ้โหเปลี่ยนคนใหม่ โห ผู้หญิงสุดเซ็กซี่โอเคเฮ้ยเพื่อนเอ้ยขอเล่นด้วยขอเล่นด้วยโอเคโอเคมีคนออกไปละ ตอนนี้น่าจะเหลือสองคน ตอนนี้ไอ้นี่มันยังขึ้นลำดับสี่อยู่ไอ้นี่คือ สิบอยู่ไอ้นี่ก็ขึ้นลำดับ สิบสองอยู่ไอ้นี่ขึ้นผู้หญิงสุดเซ็กซี่น่ารักยังขึ้นอันดับสิบเก้าอยู่ส่วนผมยี่สิบเอ็ด เรียบร้อย โอ้ช่วงมันไม่ดีอยู่แล้วนะครับว่าผมว่าผมไม่ได้เตรียมผมต้องไปทำบุญละ ผมว่า เรายังไม่นับยังไม่ถึงเวลาทำบุญนะ ผู้ชมมีดวงไหมถ้ามีดวงก็ฝากบอกผมด้วยนะครับผม ในใต้คอมเมนต์นะครับมีดวงหรือไม่มีดวงกันแน่ เหมือนว่ามันมีคนที่น่าสงสัยอยู่คนหนึ่งดัมมี่อ่ะ มีคนเนี้ยน่าสงสัยมากหน้าของเขาก็เป็น หน้าธรรมดานะหน้า Roblox ธรรมดาที่เรา กลายมาเป็นเบคอนอ่ะที่เราเริ่มเล่นเข้าใหม่ ดูสงสัยดีนะ ถือมีดขึ้นมานี่แสดงว่ามันเป็นแน่เลยถ้าคนอื่นค่ายดัมมี่ทูเนี่ยแสดงว่าดัมมี่ทูนั้นเป็นน่าจะเป็นน่าจะเป็นคนที่เสียสละนะครับ เฮ้ยดัมมี่ทู ดัมมี่ทูระวังดัมมี่ทูด้วยเผื่อเขาฆ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาใกล้ขนาดนี้ถ้ามันมาใกล้ผมผมก็ฆ่าตัวตายไอ้นั่นเป็นเปล่าวะ ดูมีพิรุธจังเลย ก็สำหรับใครที่แอบอยากแอบเนี่ยก็ไปแอบทางนี้ได้เลยนะเอ้ยอย่ามาสิ ก็ไปแอบทางนั้นนะชาทางชั้นสองเนาะ มามันมีที่แอบดีๆกว่านี้อีกนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เอ้ยดัมมี่ถูไม่ได้เป็นคนฆ่า เฮ้ยไอ้นั่นเป็นคนฆ่าเอ้ยบัก โอเคเราต้องไปเอาปืนนะปืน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 ว่ะเอาปืนผมว่าผมตายนะรอบนี้ตัวแทนตัวแทนอ้า ตายไปแล้วตายไปแล้วอย่าพึ่ง ขนาดนี้ในขนาดนี้เราก็รีบไปหยิบปืนรีบไปหยิบปืน เย้ ผมแต่ว่าผู้ชมก็ชมหนูชมผมด้วยนะครับเพราะว่าผมไปหยิบปืนได้ก่อน นะผมหยิบปืนได้ก่อนที่มันจะฆ่าผม เข้าใจไหม นั่นไงผมบอกละ คนอื่นก็ยังเชื่อใจผมด้วยว่าผมเป็นนั่นเป็นคนดี ท่านผู้ชมดูไหมตรงเลเวลของผมเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็มันบั๊กไงครับท่านผู้ชม ไม่ต้องห่วงนะมันบั๊กเฉยๆนะขอโทษนะครับ ตรงนี้ตรงนี้มันบั๊กทุกตอนนะระวังด้วยนะครับเนี่ยมันจะบั๊กนะ มันไม่ควรเป็นเลเวลหนึ่งนะครับถ้ามันเป็นรัวๆแสดงว่าผมน่าจะเริ่มต้นแน่เลย ขออย่าเริ่มต้นนะเกมก็มีปัญหาอย่างนี้แหละ ผมว่าผมต้องเก็บตังค์ให้ได้ประมาณหนึ่งพันแล้วมาสุ่มมีดนะ จากสิ่งที่ผมอยากได้อยู่นะไอ้นี่กล่อง จะได้มีดสวยๆด้วยว่ะ งั้นเอาเรนโบว์แล้วกันนะครับท่านผู้ชมผมจะเอาเรนโบว์มา มาดาออกก่อนออกออก ฮ่าฮ่าฮ่าดวงมันดีปะเนี่ย ท่านผู้ชมดวงมันดีปะเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยดัมมี่ทูมันถือชานมไข่มุกด้วยว่ะ แล้วก็เอ้ยมันโกโก้หรือว่าชานมไข่มุกฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย เฮ้ย ฮัก เฮ้ย The Hulk นี่มัน The Hulk เฮ้ย มันมี skill อ่ะ อ่ะ เอา อ้าว ผมยิงผิดได้ไงเนี่ย ผมก็เล็งมันนะ เดี๋ยวนะ ดูแลท่านผู้ชมทำไมถึงยิง ผมไม่ถึงยุงยิงตาย เพราะอะไรรู้ไหม มันมาขวางผมเว้ย แล้วให้ไม่ผมตาย น่าจะเป็นเพื่อนซีกันนะ ใครด่าเอ้ยมันด่าใครวะ เอ้ยมันด่าใครเดี๋ยวผมจะด่ามันคืน ด่ามันคืนเลย นี่ผมด่าคืนละ น่าจะไม่โกรธละ ผมบอกแล้วว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย โอเคนะ ผมจะอธิบายอย่างหนึ่งทำไมที่ผมทำไมผมโชค ร้ายครับ เพราะผมไม่ได้ทำบุญครับ แล้วผมก็ตายบ่อย ถ้าใครตายบ่อยคนนั้นก็จะไม่ค่อยจะมีโชคนะ เรียบร้อย เออ ดัมมี่ทูนะครับมันคนชนะครับ เอารางวัลไปเลยนะครับ ดัมมี่ทู อ่าโอ้ยนี่เป็น นึกว่าคนนั้นเป็นนะ มันเป็น The Hulk นึกว่ามันมี skill ขอดูก่อนนะครับ The Hulk เอา skill มาจากไหน ผมจะเรียกว่า The Hulk แล้วกันนะคุณนู้คนนี้ อันนี้มันไม่มี the นะ เฮ้ย อันนี้วิ่งเร็วเร็วนะ อันนี้ก็เป็นอันนี้ที่อยากได้เหมือนกันนะ มันซื้อคนละอันได้ไหมเฮ้ยไปซื้อคนละอันได้ว่ะ เฮ้ย โอ้ว้าว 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 ปามีดได้รัวๆครับ อันนี้วิ่ง โชคชะตาเนี่ย อันนี้วิ่งเร็วนะครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็น skill ที่ดีนะครับ เวลาเขาเห็นปืนผมเนี่ย ถ้าผมได้ยินเสียงฆ่าเห็นว่าเขาว่าผมมันเป็น skill เฉยๆนะครับ พวกนี้มันซื้อง่ายนะครับ ใช้เพชรก็ได้หรือว่าใช้เงิน คนที่ตามหลังกันเนี่ย แสดงว่าคนนั้นเป็นคู่รักกันนะครับ ระวังด้วยนะเผื่อเขาเป็น murderer ฮะ ตอนที่เวลาใกล้จะหมดอ่ะ เป็นเวลาสองวินะครับ มันจะชอบมีคนชักมีดมาฆ่าคนครับ อย่างผมด้วยเหมือนกันนะครับ พอเวลาหมดเขาจะแถมมีดให้นะครับ แล้วก็ฆ่าคนไปนะครับ เอ้ย ใครเป็นน่ะ เฮ้ย คนนั้น เฮ้ย นั่นไงนั่นไงเห็นละ เห็นละ เห็นละ ใครเป็น sheriff ใครเป็น sheriff ใครเป็นเชอร์ล็อกโฮม หาที่แอบก่อน นี่ไงที่ที่นี้ที่นี้นะครับ เอ้า อะไรอ่ะ เกมมันไม่สนุกครับ เกมมันเกมอะไรไม่ได้ เกมเชอร์ล็อกโฮมเอ้ย ใครเป็นคนยิง อย่าบอกว่าดัมมี่ดัมดัมมี่ทูเป็น sheriff อย่าบอกแล้วนะว่า ไม่ใช่ครับ แต่ไม่ใช่ดัมมี่นะครับ อีกคนนี้มันคนยิงนะครับ ปืนมังกรซะด้วยอยากอยากได้อะ ผมขอดูในเวิร์กช็อปก่อนสิว่ามันมีปืนมังกรไหม นี่ shop เฮ้ย shop อันนี้ไม่มีเนาะ นี่มีไหม ปืนมังกร เฮ้ยนี่มันฝ่ายมีดนี่หว่า ไม่ใช่ปืนมังกร อันนี้ โอ้ นี่ไงปืน ปืนนะก็จะมีปืนประมาณเยอะ ปืนมังกรน่าจะเป็นปืนแบบที่เป็นปืน ที่ต้องสำคัญนะติดกับตัวคุณ เดี๋ยวนะ ผมยังไม่ได้เช็คเลย ว่าใครได้เป็นเนาะ ผมหน้าผมหน้าผมน่าจะได้เป็น innocent นะที่ว่าเนี่ย ผมว่าไม่ได้วะเฮ้ยได้ดิว่ะได้เป็น innocent เว้ย โอ้ no นี่ไงแห่งโชคชะตา โชคร้ายทุกตอน เลเวลเยอะแต่คุณจะเลเวลก็จะเยอะก็ตามนะแต่คุณก็จะมีโอกาสเอ้ย ไอ้นี่มันคนฆ่านะครับจำหน้ามันเอาไว้นะครับผมคนที่มีหมวกอะ จำหน้ามันเอาไว้นะครับเสื้อสีเขียวอะผมรู้แล้วไอ้คนนั้นเป็น เป็นแน่นอนอ้าตกใจอ่า นี่ไง เออ sheriff เห็นแล้ว sheriff เห็นแล้ว เรียบร้อย โห เมื่อกี้กระตุกแล้วโอเคมันเนียนว่ะ มันเนียนว่ะ โอ้ shit โอ้ คนนี้เขาได้เป็นใครครับใครคนนี้เขาเป็นใครเป็น sheriff เปล่า ไม่ใช่เอ้ย ไม่น่าจะเป็น sheriff นะเดี๋ยวนะโอ้เลเวลมันเยอะสุดเลยว่ะหน้ามันต้องได้เป็นสิ อืมน่าจะตายไปแล้วนะคนนั้น เออ โอ้ออกสตาร์ เฮ้ยเขาหลบนี่เขา skill เทพแล้วนี่หว่าเขาหลบได้ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เออ ปืนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแห่งโชคนี่ไงสาม สองเลเวล มิ่งเยอะมาก เมื่อไหร่เกมมันจะจบนะ เหลือแค่คนหนึ่งครับอยู่ในห้องซักผ้านะครับ เฮ้ยที่ไหนไม่อยากรู้แหละ น่าจะไม่ใช่ข้างนอกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนะว่านิ้วมาทางนี้แล้วก็นิ้ว แห่งโชคเอ้ยโชค แอบที่ไหนวะ แอบในห้องรักซักผ้า กูด อ๋อรู้แล้วห้องซักผ้าคือห้องนี้ แล้วเมื่อไหร่เกมจะจบนะพิธีจบเกมก็คือเวลาหมดนะครับรอให้เวลามันจะหมด อีกคนนี้ก็ยืนอะไรอยู่แสดงว่าแสดงว่าเขาน่าจะทำเขาเขาน่าจะมีงานอยู่เนาะเขาน่าจะยืนนิ่งอยู่ ตอนนี้เขายืนนิ่งอยู่นะ เป็นไปไม่ได้เอ้ย นายเข้าไปในนั้นเลยเพื่อนเข้าไปดูโซฟานั่นไงมันยืนนิ่งอยู่ โอเคเอา อ๋อเวลามันจะหมดหรือเปล่า เวลาหมดหรือเปล่าหรือว่า มันหรือว่ามันกระตุกตายวะ เฮ้ยเวลายังไม่หมดเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ตาย เฮ้ย นายเป็นใครเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยคนนี้คือใครครับดัมมี่น่าจะตายแล้วแหละ เอ้าเฮ้ย โอ้ my god อ๋อไอ้นี่เป็น sheriff ล่อล่อให้มันลงมา แล้วก็ฆ่าหัวปืนอีกละ อยากได้มาเหลือเกิน ไม่ เฮ้ยมันพูดภาษาอะไรเนี่ย ภาษาญี่ปุ่น <laughs> ภาษาจีน เอ้ยจำมาไว้นะไอ้คนนี้เป็นคนที่น่าสงสัยที่สุด นี่คนนี้เป็นบุญที่น่าบั่นไส้ที่สุด แบบนี้มันน่าเล่นเหรอเพื่อนมันมันดูฆาตกรง่ายนะ มีการมันมี สี่แยกนะมันยิงได้นะ ตรงกลางอ่ะ มีท่อแล้วก็มีทางเดินสองทางก็เชื่อมกันนะ ทางนั้นก็เป็นทางเดินเหมือนกัน สี่แยกเลย น่าจะไปเราจะรอดเหรอ กว้างขนาดนั้นอ่ะ น่าจะไม่รอดเนาะ น่าจะตายกันหมด แก้แค้นนะ เราต้องแก้แค้นตัวเอง นะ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  ขอโทษด้วยนะเพื่อน ขอโทษด้วยนะ นี่ไง เอ้ยเชอ sheriff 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 ว่ะเดี๋ยวนะ อย่าพึ่งค่ายคนนี้นะ แห่งโชคชะตา เออ เออ เฮ้ย ไม่ เป็นคนที่มีบุญจะเป็นคนที่มีบุญน้อยนะ เอ้ย sheriff ว่ะเจอ sheriff เปล่าเอ้าผมค้าง ผมค้างเอ้ย เป็นความความผิดของค้างของกู ทำไมมึงค้างอ่ะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมผมดูแลวทำไมค้าง เน็ตกูหลุด โอ้ my god โอ้ดูแหละโอ้ย มือผมไปโดนตรงนี้นี่ เนี่ยเต็มใจเลยเนี่ย โอ้ยรำคาญ รอบนี้ยังไม่อยากเป็น murderer นะทำไมต้องเตรียมตัวแล้วไม่อยากเป็น murderer ทุกอย่างต้องพิมพ์นะ เราต้องได้เป็นให้ได้ รอบนี้เราต้องได้เป็นอะไร innocent นะ ถ้าเราเป็น innocent ไม่อะถ้าเราเป็นเอ้ย เราต้องเป็น sheriff หรือเปล่า ถ้าผมถ้าคุณตายเป็นเลเวลมันจะน้อยขึ้นไปวะ น่าจะไม่น้อย ที่ผมต้องการก็คือเลเวลยี่สิบ อืมยี่สิบสองนะครับไอ้นี่คือเลเวลที่ผมต้องการแล้ว จบคลิปนานอยู่นะ น่าจะเออ เห็นโชคชะตาเนาะ เอ้ย ทางนี้จะมีคนรู้ไปหมดแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นทางลับเนาะ ก็จะ ส่วนใหญ่ฆาตกรมันจะมาเช็คในรูตรงนี้ครับ เราควรควรไม่อยู่ครับ เฮ้ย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  นารูโตะ นารูโตะเป็นคนฆ่าหรือเปล่า นารูโตะ โอเค ไหนใจครับ เอเน่น่าจะ ตายอะมันล้างแค้นผมว่า โอ้ shit มีดมังกรด้วยปืนมังกร เต็มยศ เฮ้ย ถ้าผมเก็บตังค์ได้หนึ่งพันนะครับ ผมต้องไปฟาร์มนะ ผมจะไปฟาร์มด้วย ของพวกนี้นี่ก็น่าจะ เออ แต่จะน่าจะไม่เอานะ เพราะว่าเราไม่ชอบนะ เราจะเอานี่ นี่ของพวกนี้เลย หรือว่าเราจะเอาอันนี้ดีเพลงมันมีข้างล่างตรงนี้ด้วยนะของถูกอยู่ อันนี้เอาเอออันเนี้ยวิทยุเอาวิทยุอันนี้ไม่ได้นะมันเป็นวิทยุของทหารนะ แล้วเราเอาไม่ได้เพราะอะไร เราไม่มีเงินนะครับผมเราไม่ได้รวยนะ แล้วใครเป็นคนชนะบ้างขอดูก่อนแป๊บ ไอ้นารูโตะนี่นะไม่ใช่นะ เออเดี๋ยวกับไอ้นี่กับไอ้นี่ murderer ครับแล้วก็ไอ้คนนี้อยู่ที่ใกล้ๆกับห้องน้ำเฮ้ย มาถูกที่เลย มาถูกที่เลยนั่นไงแก แอบอยู่ในห้องน้ำนี่ มีความเอ้ยเดี๋ยวนะโอ้โห คนสุดท้ายนะครับอยู่ในนี้นะครับคุณต้องตาย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหยุดก่อนนะครับก่อนหยุดดูคลิปนี้ก่อนนะครับ stop ไว้ก่อนนะครับ เฮ้ยไม่ต้อง stop ก็ได้นะฟังผมเลย แล้วไอ้ sheriff มันหายไปไหนรู้ไหมนะครับท่านผู้ชม มันตายแล้วนะครับผมมันตายอยู่ในห้องนี้นะครับ ห้องที่เขาเข้าไปแล้วมันมีสีเขียวๆอ่ะแสดงว่าปืนมัน drop แล้วครับที่มีคุณผู้หญิงนอนตายอยู่นะครับห้องนั้นแหละห้องนอนนั้นน่ะใหญ่ๆ เขาอยู่ในนั้นนะโอ้ โอ้ my god คนนี้โหดจริงๆนะครับ สุดยอดจีจีด้วยโอ้ โอ้ใครเป็น sheriff กันเดี๋ยวก็ตกโอ้โหไอ้นี่เป็น โอ้ my god นายกระจอกมากนายไม่ได้เป็น sheriff นายได้เป็นเลเวลอะไร ดูแป๊บ เฮ้ยหายไปไหนเลเวลแกอะ นายหายไปไหนเลเวลของนายอะ เลเวลนายหายอะโอ้น่าจะออกเกมแล้วมั้งคุณผู้ชม ใครเนี่ยฮะ แกเป็นใคร เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟนี้ได้ไงไอ้นี่ <laughs> ใครเนี่ย รอบสุดท้ายแล้วกันนะถ้าผมชนะผมจะดีมากรอบสุดท้ายแล้วเอ้ย มานับเอ้ยมันสุ่มไว้โอเคเราได้เป็นละ ปิดปิดปิด เฮ้ยผมจะปิดทำไมอ่ะผมได้เป็น murderer ผมได้เป็น murderer ไม่ไม่อยากเป็น เป็นแล้วมันตาย เฮ้ยไม่อยากเป็นเลยอ่ะ murderer อ่ะ โมโหมันโมโห มันโมโห เก พวกแกมันต้องตาย เฮ้ยมีปืนว่ะมีคนมีปืนใครใครเลงก่อนนั่นไงไอเหลืองไอเหลืองมีปืน เหลืองว่ะเหลือเหลือแค่เหลืองครับต้องฆ่าไอเหลืองเว้ย เฮ้ยหลบมาหลบมาเอ้ย เอ้ยหลบก่อนโอเคมา เฮ้ย สีคล้ายๆกันว่ะ ฉันบอกแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เองผมบอกนะครับผมไม่อยากเป็นเพราะไอ้นี่แหละ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ผมจะได้เลเวลนะให้ไม่ได้เลเวล ผมก็จะทำการเปลี่ยนเซิร์ฟเลย โอ้ my god มันฆ่าผมเปลี่ยนเซิร์ฟเอ้ย ผมเลเวลยี่สิบสามแล้วนะเว้ยน่าโอเคครับแล้วคุณตายมันก็จะเป็นอย่างนี้ให้คุณออก map นะครับแต่ขอโทษนะผมจะตัดก่อนนะไม่งั้นมันจะเป็นแนวตั้ง โอเคครับท่านผู้ชมผมก็มานะครับเซิร์ฟใหม่ให้ผมชนะก่อนนะครับ แล้วผมจะจบตอนเลเวลยี่สิบนะกันไม่ใช่เลเวลยี่สิบสองนะครับโอเคนะครับเขาก็ <coughs> ไม่ใช่ครับเขาก็มาเลือก map ตามผมนะหกคนเลย งั้นท่านผู้ชมผมจะเปิดฉากต่อสู้ให้แล้วกันนะ โอเค innocent แล้วครับตอนนี้เราเลเวลเท่าไหร่แล้ว เออเลเวลยี่สิบสองอยู่โอเคโอเคโอเค แสดงว่ามันลดใช่ไหมน่ะเมื่อกี้ มา มาเลยมาเลยมาเลย มันจะมาเล่นจนกว่าผมจะเป็นเลเวลยี่สิบ สองว่าไหร่มันจะเป็นเอ้ยยี่สิบสาม เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมผมบอกว่ายี่สิบสองยี่สิบสาม แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ขอเล่นแบบนี้ให้จบก่อนนะครับผมเลเวลยี่สิบ สองนี่หว่าเฮ้ยถูกแล้วเย้ ไม่กอดมีความสุขแล้วเนี่ยอืมเลเวลเรียกเลเวลมันผิด มา ใครกันเออโอเค ก็ขออำลาไม่ใช่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็เลยก็อยากไป ก็อย่าลืมกดไลค์ไม่ใช่อย่าพูดเร็วนะครับไม่งั้นจะผู้ชมจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็อย่ากดลีดได้นะครับไม่ใช่ลีดลีดไม่ใช่เฮ้ยพูดผิดตลอดเลยเว้ย อย่าลืมกดไม่ใช่เอออย่ากด dislike นะเอ้ยมันพูดผิดว่ะ นะ ไม่งั้นอันนั้นไม่ได้มันไม่ได้เงินนะเวลากดไลค์มาเป็นแค่นั้นน่าจะเป็นเอ่อกำลังใจนะกำลังใจเฉยๆนะครับ โอเคครับใครก็อยากถ้าใครกดไลค์ให้ผมอะ แบบแหลกนะครับถ้าใครที่กดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับในรอบสุดท้ายนะครับนี่นะครับ นะ อ่าเราจะมาสู้กันอืมมาเราจะมาสู้กัน มาตอนนี้ฆาตกรน่าจะต้องลงมือฆาตกรลงมือแล้วฆาตกรลงมือ ฟอร์มีอยู่ฟอร์มีอยู่ ฟอร์มีอยู่ I am baby ไอเบนเบเบอ่า ปืนดรอปครับปืนดรอปใกล้ๆเลยระวังด้วยเพื่อนไปเก็บปืน อ่ามันมีพิษเอ้ยมีดมันมีพิษนี่หว่า มีดพิษมาเอ้ยน่าจะตายแล้วมั้ง ตายคู่เลยเว้ยตายคู่ โอเคนะครับแค่นี้แหละท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กันเอาว่าผมตายก่อนผมรู้สึกเบื่อแล้วเกมนะโอ้บั๊กอีกแล้วนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะไม่เอ้ยโอ้ผมขอมีการคิดผมผมจะไปซื้ออะไรดีผมจะไปเปลี่ยนมีดหรือว่าผมจะไปเปลี่ยนปืนหรือว่าผมจะไปเปลี่ยนเพลงกันดี มันไม่มีคนไม่มีทางทางเรื่อง งั้นก็เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมแต่ได้รู้ว่าผมนั้นน่ะ จะได้อะไรกันนะ เชิงไม่เชิงหรอกพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าผมต้อง ผมต้องสอบด้วยนะครับผม ว่ายังไม่จบเรียนนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย